สวัสดีครับ คลิปนี้มาพูดถึงการขึ้นเงินสลากดิจิตอลนะครับ คลิกเข้าไปเลยแอปเป๋าตังนะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปในการซื้อสลากดิจิตอลนะครับ งวดแรกนะครับที่มีจำหน่าย ผมก็ซื้อเนี่ยครับมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราถูกรางวัลมันจะขึ้นบอกเลยว่าเราถูกรางวัลนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ดีสุดๆเลย แล้วเราก็คลิกขึ้นรางวัลได้เลยนะครับ ไอ้ใบที่เราถูกนะครับ ผมถูกสองใบนะครับ ในงวดนี้ครั้งแรกที่มีการจำหน่ายสลากดิจิตอลนะครับ ผมถูกไปสองใบ เลขท้ายสองตัวคลิกไปเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับว่าเราจะรับแบบโอนผ่านธนาคารนะครับ ที่เรามีการเชื่อมไว้แล้ว ก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับ บัญชีผูกเอาไว้แล้ว จากนั้นก็จะให้มีการใส่ที่อยู่ของเรานะครับ ไว้สำหรับในการเหมือนกับใบเสร็จรับเงินหรือเกี่ยวกับภาษีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ใส่ที่อยู่ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดเลือกอำเภอง่ายๆครับ แค่คลิกคลิกคลิกนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วก็ใส่ที่อยู่เสร็จแล้ว จากนั้นก็คลิกถัดไปได้เลยนะครับ มาที่หน้าสรุปนะครับ ก็คือเราถูกเลขท้ายสองตัวนะครับ สองพัน บาท ซึ่งก็จะบอกรายละเอียดไว้นะครับว่างวดไหนเลขอะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายนะครับ รวมแค่ สามสิบ บาทนะครับ ถูก สองพัน ค่าธรรมเนียม สามสิบ บาทก็คุ้มมากเลยครับ เพราะว่าปกติถ้าไปขึ้นข้างนอกก็จะแพงกว่านี้ แล้วก็ให้เรายืนยันใส่พินหกหลักนะครับ เสร็จแล้วก็จะเรียบร้อยเลยครับ จบแล้วก็มีการบันทึกรายการของเรานะครับ ว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีตามรายละเอียดนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซึ่งหักค่าธรรมเนียมไปแล้ว สามสิบ บาทนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการขึ้นรางวัลอีกใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมถูกสองใบ ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราเบอร์อะไรนะครับ รางวัลอะไร ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ งวดเท่า งวดที่เท่าไหร่นะครับ ที่เราถูก ก็คลิกขึ้นรางวัลได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบโอนเงินนะครับ เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งต้องไปขึ้นเองนะครับ แต่ว่าถ้ารางวัลอื่นๆเนี่ยก็ใช้แอปเป๋าตังนะครับ กับบัญชีที่เราผูกเอาไว้ในการโอนได้เลย ก็ค่าธรรมเนียม สามสิบ บาทนะครับ ก็เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท คุ้มมากนะครับ ข้างนอกค่าธรรมเนียมก็ตามร้านทั่วไปก็เป็นร้อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยืนยันแล้วก็ทำเหมือนเดิมใส่รหัสพินนะครับ ใส่ที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่พิน แล้วก็เสร็จแล้ว มีการบันทึกรายการที่เราทำไว้ว่าเรารับเงินโดยการโอนเงินนะครับ ซึ่งงวดแรกที่จำหน่ายนะครับ สิบหก มิถุนายน หกห้า ครั้งแรกที่มีการจำหน่ายสลากดิจิตอลผมก็ซื้อแล้วก็ถูกเลขท้ายสองตัว สองใบนะครับ สี่พัน บาท โชคดีมากเลย เลขเก้าสองนะครับ เลขท้ายสองตัว ส่วนเลขอื่นไม่ถูกมันก็จะเนี่ยครับ ขึ้นมาให้เราดูเฉยๆว่าเราไม่ถูกนะครับ ส่วนที่เราถูกแล้วก็ ก็ขึ้นให้ ฝากกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีการโอนเงินเข้าในบัญชีกรุงไทยที่เราผูกเอาไว้แล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท สอง รายการนะครับ จากกองสลาก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ